วันนี้ทุกคน อันนี้คือผมไปฟาร์มมา เอ้า อ๋อ กดทิ้ง อุตส่าห์เตรียมของไป นี่คือผมไปฟาร์มมา ไปฟาร์มแร่มา แล้วก็ไม่ได้เจอ monster อะไรมากมาย ฆ่าไปอย่าอยู่ไกลพ้นก็ยิงแม่งไป ตอนนี้ผมเอากระสุนไปหลายชุด ตอนแรกเอาไปหลายชุดอยู่ เก็บไว้จะพรุ่งนี้สักหน่อยแล้วกันเนาะ เพื่อการเปิดคลิป เอา Ender Pearl นู่นดีกว่า นี่ Enderman อยู่นี่ใช่ไหม จัดให้2คำเลย อ๋อ ไม่ drop การฟาร์มไม่ที่อยู่วันนี้เราจะบอกไว้ก่อนว่าเราจะมายิง ที่รู้ว่าไม่ใช่มายิงอ่ะ อันนี้คือผม วันนี้คือเราจะทำตัว enchant กัน ตัว enchant ขั้นเทพเพื่อจะเตรียมตัวพร้อมรบแบบขั้นสุด พร้อมรบกับสิ่งที่อยู่ข้างล่างนี้ คือผมลงไปข้างล่างมาก็ดูเส้นทางผมได้เลย <laughs> ก็เรียกได้ว่านานเอาเรื่อง เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยหนาว เฮ้ยหนาวหนาวหนาว โอ้ ตกคำนางบนนี้ บอกเลยหายหนาว อ๋อ นี่คือโต๊ะนี่คือโต๊ะไม่ใช่โต๊ะ มันคือกล่องพิเศษ ที่ทำขึ้นมา ที่ผมทำขึ้นมา อ๋อนอนก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมค่อยอธิบาย นอน โอ้โห ตัวเคเต็มหมดเลย เค เอ้ย เอาทุกคนคงลืมใช่ไหมว่าต้องกดอะไร กดอะไรก่อน ก็กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะทุกคน <laughs> กะว่าจะให้มันครบสักหน่อยไม่ครบ ตอนแรกผมกินแต่เนื้อปลาไงอาหารอะไรไม่ค่อยดูไม่ค่อยลด ไม่ใช่ดิหนึ่งไม่ได้ไม่ค่อยวิ่งด้วยไม่ค่อยได้วิ่ง คือเดินอย่างเดียวอะมันต้องใช้สายตาเนี่ยไหมก็เยอะ โอเคเราก็มีเพชรจำนวน10ก้อนแล้ว เรามาทำโต๊ะ enchant กันนะทุกคนนะเราจะทำโต๊ะ enchant ขั้น2ผมเรียกขั้น2เลยดีกว่าง่ายกว่าเยอะตอนนี้ผมลืมไปเอา obsidian อีกหนึ่งก้อนวะไหนๆก็ไอ้ละ ไปเลยดีกว่า หาก่อน โอ้อุ่นดี พาหนะมันทำยังไงเอ่ยดูจากทางขวาแล้วกันเนาะเพื่อจะเจอ มันจะมียานบินของผมที่แบบ ไม่ได้ over ไป มัน over ตั้งแต่ผมยัดอวกาศมาแล้วเนี่ย แต่ก็ อวกาศมันใช้มันทำได้แต่ตอนนี้ก็ทำได้แต่ก็ยังเพราะมันใช้วัตถุดิบเยอะมันมากมากกว่านี้อีก อยู่สวนไหนเอ่ย นี่บอลนรกนะผมลงไว้ นี่ผมบอกนี่เป็นตู้กระจกอย่างนี้ Farmer Auto Trade นี่ไง iron farm ผมก็ iron farm มัน craft อย่างนี้เลยเหรอ ฟาร์มก็มันก็น่าจะไม่จำกัดอะไรมั้งอันนี้ก็ trader ก็เวลาขนก็จะได้ง่ายๆมั้งมือ คาดเดาเหมือนกันแหละได้แค่เดาแหละ อันนี้ก็เป็นยานพาหนะของอวกาศ ไม่มีรถนะแต่รถมันโห ปัญหาเยอะมันไปหน่อย อันนี้ก็ถุง ร้อนถุงร้อนอ๋อครับง่ายๆ มันเป็นที่ใส่พวกอุณหภูมิอะไว้ใส่น้ำไว้ใส่น้ำอุ่นน้ำเย็นอะประมาณเนี้ยไว้ราดตัว อากาศร้อนราดตัวโอ้นี่อะไรวะเนี่ย Oh my god อ๋อ ไอเทมจากไอ ดูม โอ้มันไม่ได้โอ้มันไม่ได้กันได้กันง่ายๆนี่ไงจะละ ไม่ เราจะเอาอะไรดี มันมี เครื่องบินแบบเครื่องบินจริงๆอ่ะเครื่องบินแบบช่วงที่มันเป็นใบพัดข้างหน้านะเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวสร้างเสร็จเดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวทุกคนเห็นภาพแหละ อันนี้เครื่องบินแบบ คล้ายๆโดราเอมอนแต่อันนี้โดราเอมอนของจริงแต่มันไม่ craft ดีกว่ามันน่าจะ craft ยาก โอเคใช้ไม้แล้วก็เหล็ก ไม้ไหนวะ อ่ะไม้นี้ มีเหล็กอยู่โอเค ปึ๊บ ต้องการ3อัน โอ้นี่ไง อือฮึ โอเคอันนี้ครับไง Oh my god โอ้โอเคโอเคโล่งใจหน่อยจะได้คิดว่ามันใช้กับอะไรนะ เขาเรียกว่า อะไรวะควอตโอเคเดี๋ยวค้ามได้ก่อน ปึ๊บโอ้ ได้มาอีกหนึ่ง ปึ๊บ ใช้ ตึ๊ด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  ปึ๊บ ปึ๊บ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  อ่าฮะหินข้างบนแล้วก็อันนี้ <gasps> โอ้ my god ทำไมเราไม่เอาจากบ้านมาแต่แรกกัน จะเอาอะไรให้มันเรื่องมากอย่างนี้เนี่ย โอ้ย เซ็งเป็ดเลย ทิ้งไปแล้วด้วย เซ็งกว่าเดิมอีก สงสัยต้องไปขุด โอเคแป๊บเดียว แค่กระทืบ monster ไปด้วย มันก็ไม่ยากหรอก เบื่อเว้ย จุ่มน้ำแล้วแม่งตัวมันเย็น ที่นี่แม่งก็อยากเย็น จุกเวลก็ขึ้นงงเลยเว้ย monster เลยไหม ผมกะว่าจะลงประเภท Devourer มาไอ้พวกที่ แบบ horror น่ากลัวน่ากลัวไม่เอาดีกว่าผมเวลาโดนทีไรผมกรีดแตะกรีดแต่เอาออกทุกทีเลย แล้วมันวิ่งโคตรเร็ว ใส่อีกทีโอเค อือฮึ พอดีเลย ปึ๊บโอเค ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ต้องการนี้ไม้ข้างบน redstone สองอันพอดี โอ้ดวงมันมาหรืออะไรอยู่เนี่ย อย่างนี้ แล้วก็เหล็ก โอ้ยเวน Why? No, my no, no, no. Oh my god นั่นมัน Enderman เดี๋ยวมาแป๊บ ต้องเคลียร์หน่อยไอ้พวกนี้เนี่ย เห็นแล้วมันน่ามันไส้ ไม่ชอบ ตาสีม่วง ไม่ drop วะ โอ้ยเซ็ง ไม่ค่อยชอบขุดหิน จิตการขุดหิน ก็เดี๋ยวค่อยเอาลาวามาทำฟาร์มหินก็ได้แต่ มันร้อน นี่แหละ อ๋ออุ่นจังเลย เมื่อกี้เห็นเหมืองอะไรวะ เฮ้ยสักทีวะ โอ้ย แม่งแค่นี้แม่งยังเหนื่อยเลยเว้ย อ้าวนอนไม่ได้ เฮ้ยหนาวเกินรอก่อน อุ่นนอน ตัวเปียกด้วยนะแต่เสือกนอน very good โอเคเราได้นี่มา2อัน อัพหัวใจ การกินสิไม่ได้ร้อนหน่อยทีนี้ก็มีเลือดเพิ่มขึ้นมาแล้ว โอเคแล้วมันใช้อะไรไหม ต้องไปลองดูโอเค เราจะไปทวีปอื่นกันเดี๋ยวผมต้องทำสิ่งที่เรียกว่า teleport เฮ้ยคุณ teleport ได้เหรอ บ้า เดี๋ยว ผมสามารถ teleport ไปที่ไหนก็ได้เหรอ ผมขอลอง teleport ไปที่นะ teleport What the fuck กู teleport ได้ ผมสามารถ teleport ไปที่ไหนก็ได้เลยดิ เอาเจออ้อยแล้ว โอเคผมสำเร็จแล้วรวดเร็วมาก เดี๋ยวอันนี้ไม่เคยรู้เรื่องนะเนี่ยบอกไว้ก่อน ว้าวโอ้โอ้ teleport ได้โอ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 เคถือว่าเป็นการลองดูนี่ปึ๊บ เอ้าไม่บอกโอ้โหเซ็ง เอ้ากดออกไงวะ อ๋อโอเค ไม่บอกต้องใช้อื่นด้วย พลังวิเศษ มาหาค่าเธอ teleport แม่ง <laughs> โอเคจำไว้ว่าผมจะต้องใช้พลังอันนี้แค่ ยามฉุกเฉินเท่านั้นแล้วกัน ใช้สิ่งนี้ พิเศษสุดๆแม่งใส่ไข่ด้วยปะเนี่ย แล้วปุ๊บ ทำหนังสือทำไงวะ หนังสือลืมแล้วทำยังไง ช่างแม่ง หนังสือทำไงวะ แค่นี้ก็ลืม เอามา2เล่ม ไม่เกิดอ๋อช่างแม่ง บั๊กแล้วมั้ง ปึ๊บ1เล่มเล่ม2 อ๋อใส่นี้ดีกว่า ลืมไปเลย เกือบไปแล้ว โอ้นี่ไงเนื้อซอมบี้อยู่นี่โอ้ เผาเลย แม่งเลย ขี้ลืมทุกทีเว้ย มึงเป็นอะไรเนี่ยฮะเดี๋ยวนี้ขี้ลืมวะ โอเคมา นี่คือตัว enchant ที่ดีที่สุด ที่แบบผมเคยมีมาก่อนเลย โอเคชั้นนี้ก็ผมจะชั้นนี้เป็นที่ เดี๋ยว อุ้ย มันทุบมันตีง่ายไง ขอยัดสร้างเป็นชั่วคราวนะ ชั่วคราวไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะไปสร้างให้มันดูหรูหราขึ้นหน่อย นะ จะสร้างมันดูหรูหราหน่อย เห็นแล้วแม่งสภาพเป็นโคตรน่าอายเลยวะ เลยไปครับแม่งตั้งแต่แบบว่าทำคลิปแรกๆโอ้โหแม่งคุณทำสวยนะ เนี่ยแหละทำสวย สวยในแบบของผม วางงี้ไปง่ายดิ ไม่ลองวางตอนแรกว่ะ โง่ว่ะ ด่าตัวเองด่าตัวเอง วางแบบรกๆไปก่อน ไปนอนด้วยแล้วตื่นมาตอนเช้าได้รู้ว่าโอ้ ไอ้นี่มันเป็นของใหม่มาแล้ว นอน โอ้โห เฮ้ย อย่าว่าเอาแล้วกันนะ อย่าว่าหัวแล้วกันเนาะ โอ้ยของอะไรเนี่ยซื้อแม่ <coughs> What the fuck โอ้ยนี่มันโล่ที่ดีที่สุดเลยหรือไงเนี่ยไม่เอาอะ I don't care ไอ้พวกนี้ก็น่าสนอยู่นะเนี่ยแต่มันก็ต้องเรียกว่าไร้ประโยชน์ไหมนี่ ถ้าตอนเนี้ยไร้ประโยชน์เพราะว่าแล้วเราจะเอาไปทำอะไรอะ แล้วเราจะไปทำอะไร ใส่ไปก็โดนร้อนหนาวตายอยู่ดีอะ โอเค ลืมไม้ลืมไม้ลืมไม้ ปึ๊บปึ๊บ ตอนนี้เราทำตัวจินชานไว้ก่อน ทำไว้เฉยๆไม่มีอะไรหรอก วาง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  แล้วก็วางรอบๆ จะได้ดูดีหน่อย ผมสังเกตเนี่ยหงุดหงิดว่ะทำไมสิ่งนั้นต้องเป็นอย่างนั้นน่ะแม่ง มันเป็นอะไรวะ เป็นเพราะน่าจะไม่ใช่shader ผมแน่นอน น่าจะเป็น resource pack อะไรสักอย่างแน่เลยเดี๋ยวผมลง resource pack เกียร์ว่ะ ไม่ลงสักอันเลย แล้วมันเป็นห่าอะไรวะ โอ้โหสงสัยบางอย่างผมเผลอเอาออกไป สงสัยน่าจะลืม เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกันนะตอนนี้ มัน enchant ไม่ได้เพราะว่าอะไรวะมัน ไอ power อ๋อไอเราไม่มีโต๊ะไอไม่มีโต๊ะดิเราไม่มีสิ พวกชั้นหนังสือ เราไม่มีเว้ยไม่เป็นไร อันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นโต๊ะเทพโต๊ะเทพได้เลยนะ เรียกว่าเป็นโต๊ะเทพได้เลย มันนี่อีกขั้นหนึ่งอยู่นะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู จะมีขั้นอยู่ขั้นนี้ อันนี้มันเป็นอันนี้ก็คืออันนี้เป็นขั้น เอาอาวุธไปใส่อัปเกรดพวกเลือกอ่ะเหมือนเลือกเอาเองอ่ะ อันนี้ก็คล้ายๆกันแต่จำไม่ได้ไงว่ามัน สามารถทำอะไรได้บ้างอ่ะตอนนี้ผมเดี๋ยวผมค่อยทำก่อนอันนี้วางไว้ข้างบนก่อน วางไว้ข้างบนก่อน โอ้ย เดี๋ยวเราแม่งหูขัดตาว่ะ มันไปเผาได้ไหม ดูดีขึ้นเยอะเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มอื่นดีฟาร์ม อื่นสักหน่อย ก็พวกนี้ก็ปล่อยแม่งไว้งี้แหละ ไอ้ซื้อมาเอาโล่ไงไม่รู้ อันนี้ก็ผมก็จะ วางไว้ตรงนี้ เพราะว่า ไม่รู้มันทำยังไงไง เนี่ยมัน boost rocket เดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย มันยุ่งยากเดี๋ยวผมจะไปลอง หาวิธีดูสักแป๊บหนึ่งฝึกศึกษาด้วย เอาล่ะทุกคนนะตอนนี้คือก็อยู่ในช่วงของท้ายคลิปด้วยกันทุกคนนะตอนนี้คือต้องขออภัยที่ไม่ลงคลิปเมื่อ 2-3 วันก่อนประมาณ2 วันที่ผมไม่ได้ลงเพราะว่า มันมีเหตุการณ์ที่มันไม่ควรเกิดขึ้นยังคงจะรู้คืออะไร อันนี้ไม่ได้อ้างหรอกอันนี้มีปัญหาคือเน็ตมาก ผมมีปัญหากับเน็ตนิดหน่อย ปัญหากับเน็ตนิดหน่อยก็เลย เน็ตมันจะช้ามากการทำอะไรแล้วก็คลิป ตอนแรกผมอัดคลิปแล้วแหละผมลงถ้ำ ผมก็ลงถ้ำอย่างนี้แหละแต่คลิปผมดันเสีย คลิปเสียก็คือไม่มีเสียงผมเนี่ยแหละเพราะผมไม่ชอบพากย์อะบอกไว้ก่อนไม่ชอบพากย์ลง มันดูไม่ใช่ตัวผม จะตัวผมก็คือตัวผมนี่แหละหล่อเท่เฟี้ยวฟ้าวหล่อคุณบีหน่อยนะคุณบี ถ้าดูคลิปนะ ไม่งอแงนะไม่งอแงนะ เดี๋ยวก็ อาทิตย์หน้าผมก็จะไปเรื่องคุณบีแล้ว นะอาทิตย์นี้ก็ลง ไอ้นี่ไปsculk horde ผมก็จะไปลง เดี๋ยวก็จะไปลงกับคุณบีสักหน่อยนะ เดี๋ยวเขางอแง แล้วงอแง โอเคกดไลค์กดฝากกดไลค์กดตามกดแชร์แล้วก็กด ไลค์ด้วยนะครับทุกคนนะผมลงพูดกี่ครั้งได้พูดจนปวดหัวมึนหัวมาแล้วเนี่ยโอเค ไว้เจอใหม่ part หน้านะครับทุกคนนะก็ไม่ใช่ทีต้องไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าเพราะว่าได้อัดคุณบีด้วย อัดคุณบีสักอาทิตย์หนึ่งของผมอีกหนึ่งอาทิตย์